ค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ๊ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เจ๊ตุ่มก็มาเลี้ยงหลานนะคะ อยู่กับน้องยี่หวาค่ะ เพิ่งจะตื่น เพิ่งจะตื่นนอน ไม่ได้ไปไหนนะคะ พี่น้อง เลี้ยงหลานเลี้ยงหลาน เลี้ยงหลานอยู่บ้าน อยู่บ้านหลังใน ไม่ได้ออกไปบ้านหลังนานะ ตอนนี้อยู่บ้านหลังในค่ะ ไม่ได้ไปอยู่บ้านนานะ กับข้าวก็ไม่ได้ทำ มีคนทำให้กินละ <laughs> เลี้ยงหลานค่ะ ดู บิดขี้เกียจแล้วก็นอนต่อ ดูเขานอน บิดขี้เกียจแล้วเขาก็นอนต่อเลย อยู่กับน้องยี่หวาค่ะ ขอบคุณนะคะ ทุกท่าน ขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจ ขอบคุณมากมาย พี่น้อง บิดขี้เกียจแล้วก็นอนต่อ อึกอักอึกอัก เอาออกมาจาก เอาออกมาจากอู่นี้แล้วนะ อู่นี้อู่ไกวเนี่ย ออกมาจากอู่นี้ละ แล้วก็มาให้คุณปู่เขาอุ้ม อุ้มแป๊บหนึ่ง ยี่สิบนาที พี่น้องคิดว่าเขาจะตื่น เขาไม่ตื่น เขายังนอนต่อเลยเนี่ย คืนกวนทั้งคืน ร้อง แล้วก็แอะแล้วก็แอะไม่รู้ร้องอะไรร้องแอะ <laughs> เราก็ไม่ได้หลับไม่ได้นอนแล้วเนาะพี่น้อง เนี่ย ดูกลางวันดูเขานอน อ่ะดูเขายิ้ม เราว่าเขาเขาก็ยิ้มนะ ใช่ไหม ใช่ไหมยี่หวา อะ เราว่าเขาก็ยิ้ม มีความสุขจริงเลยนะ มีความสุขจริงเลยนะ คนเนี่ยฮะ มีความสุขจริง ที่บ้านฝนตกนะคะ อากาศเย็นก็เลยใส่เสื้อให้สองตัว ตื่นขึ้นมายังไม่ได้อาบน้ำให้เลย ตื่นขึ้นมาก็นมให้กิน กินแล้วก็หลับต่อ ยังไม่ได้อาบน้ำเลย ตื่นรอบนี้จะอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ ใช่ไหม ฮะ ใช่ไหม เออ เออ ยิ้ม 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 เอ๊ะ ใช่ไหม ฮะ ยิ้ม ยิ้มสิ ยิ้มนิดนึงนะ อ่ะยิ้มนิดนึงนะ อ่ะดัดอีกแล้วพี่น้อง เด็กๆนี่เขาจะดัดนะ ดัดขี้เกียจ ถ้าคนโบราณก็บอก ดัดเอาเนื้อเอาหนัง อ่า เห็นไหม จริงๆเขาไม่นั่นนะเขาเขาไม่ได้ตื่นนะแต่เขาเรียกว่าดัดดัดขี้เกียจ ดัดเอาเนื้อเอาหนัง ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจ ตื่นยังตื่นยังตื่นยังตื่นตื่นจะได้อาบน้ำ นะ ตื่นเถิดตื่นเถิดจะได้อาบน้ำ นะ ตื่นยัง อ่ะตื่นละตื่นละ ตาใสละ อ่ะมองกล้องเป็นด้วยดู ดูดูดูเขามองกล้อง ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ